สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC เด่นไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนี่ ผ่อนคลายครับ วันนี้ขนุนมาเจอพรทิพย์แล้วนะครับนี่ พามาผ่อนคลายเล่นน้ำนะครับ ยามเย็น ส่วนพี่ใหญ่ก็ไม่วาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศดูไอ้นายของเราคึกมากนะครับ บรรยากาศเป็นใจไอ้นายว่า นี่นะครับ วิถีชีวิตดูครับดู เพลินหูเพลินตานะครับนี่ โอ้ยนาย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย รุ่นไหม นี่จับนะ โอ้ย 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 เอาลง ยับ เอาลง ยับ เอาลง เอาลง ยับ เอาลง ไม่เด้อ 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 ยับ ได้ ได้ แกยังกันลงเลย น้ำลึกบ่ไปยังหมดนี่ ตื้นในบ้านนั่นดิเนาะ ตื้นในมองคอ นี่ต้องตื้นเลย เพิ่มหมด 30 น้อยๆ นี่ เฮ้ย แกอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวลง หัวลง เดี๋ยวลง ยับ หัวลง หัวลง จับหัว เดี๋ยวลง ยับ แล้วลง โอ้ย ยับ โอ้ เดี๋ยว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มา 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 เกือบมา มา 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 ไปไหน ไปหน่วย โอ้ย โอ้ย สด มา มานี่ มา เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่นะครับ บริเวณที่เราจะผูกคืนนี้นะครับ ดูครับ ดูหญ้า ดูหญ้าครับ ดูหญ้า เขาเรียกว่าอาหารช้างครับ พืชชนิดหนึ่ง ต้นข่อยน้ำนะครับ เรียกต้นข่อยน้ำ ต้นสนายดาครับ ต้นสนายดา แถวนี้เยอะนะครับนี่ เป็นแห่งเป็นแหล่งไปนะครับนี่ เป็นตามแอ่งไปตามหนองน้ำนะครับนี่ ถ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่มีนะครับนี่ สนายน้ำนี่ เรียกว่าข่อยน้ำนะครับนี่ นู่นพรทิพย์ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ เราผูกไม่ถึงกันนะครับ ตอนกลางคืน ฉะนั้นพรทิพย์ไม่ได้นอนครับนี่ ไอ้นายเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ช่วงนี้คึกมาก คึกสุดยอด พรุ่งนี้ดูท่าว่าจะให้พี่ใหญ่แม่วาดข้ามไปฝั่งนู้นดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ทำเลเราดูอยู่นะครับนี่ ไม่รู้ว่าน้ำลึกขนาดไหนนะครับนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวรู้กัน พรุ่งนี้เดี๋ยวรู้กัน วันนี้ค่ำแล้วนะครับนี่ วันนี้เรามาสองรอบนะครับ สองรอบ เช้ากับเย็น ดูครับ ดู ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ พืชสนายน้ำนี่ยากนะครับ ที่ช้างจะได้กินครับนี่ เกิดบริเวณริมน้ำมูลน้ำชีครับ จะอยู่ใกล้ๆ บริเวณวังทะลุไม่ค่อยมีนะครับนี่ นี่ครับนี่ ทั้งนั้นเลยครับนี่ คืนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ พุงกางแน่นายเรา ดูลึงครับ ใหญ่มากครับ สมบูรณ์ครับนายช่วงนี้ ยิ่งมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ให้ธรรมชาติบำบัดด้วยครับนี่ บำบัดจิตใจ ฟื้นฟูนะครับนี่ ช่วงนี้ร่างกายสมบูรณ์ ดูครับ เป็นผืนแล้วนี่ แต่ไม่มีน้ำนะครับ บริเวณนี้ไม่มีน้ำ น้ำลดครับ เราต้องเอาเขาผูกได้เฉพาะกลางคืนครับ กลางวันผูกไม่ได้ครับ ร้อนครับ ไม่มีร่มครับ บริเวณนี้ไม่มีร่ม เราผูกเฉพาะกลางคืนครับนี่ พรุ่งนี้เช้าเราก็ไปย้ายไปที่ใหม่นะครับ ย้ายที่ตรงนี้ หนองน้ำแอ่งน้ำนะครับนี่ เต็มที่เลยนายนี่ จัดไปเลยนะ ดูนะครับ เป็นผืนเลยครับนี่ โอ้ เยอะมากเลย เต็มที่เลยนายเอ้ย อยู่กับธรรมชาติเต็มที่เลย นี่ดูลึงนะครับนี่ ไอ้ลึงนายเราสมบูรณ์ครับนี่ ดูลึง นี่นะครับ ช้างสมบูรณ์ ดูช่วงลึงนะครับนี่ ครับเต็มนะครับ จะใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์เต็มที่แล้ว แต่หุ่นเขาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ใครว่าไม่สมบูรณ์นะครับ แต่หุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ พ่อเขาเป็นพ่อพันธุ์อยู่จังหวัดกาญนะครับนี่พ่อ แต่เราไม่รีบร้อนที่จะให้เขาผสมพันธุ์ตัวเมียนะครับนี่ ไปเรื่อยๆ ก่อน ไม่รีบร้อน ยังไงมันอยู่ในสายเลือดนะครับ พ่อเขาเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ สืบมาหมดแล้วครับ เราไม่รีบร้อน ไปเรื่อยๆ ก่อน ยังไงก็มันเป็นอยู่ในสายเลือดครับ ไม่มีปัญหา ใจเย็นๆ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามนะครับนี่ โอ้ย ให้จูรอดได้เลย ดูน พรทิพย์เรายังไม่ผูกนะครับนี่ โอ้ย อีเนาะ ดูโอ้ย เฮีย เฮ้ย นี่อะไรนะ ไปก็รอดอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มาหาอยู่กับขนุนเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ไปกินฝั่งนู้นนู่น เฮ้ย พรทิพย์เราจะผูกไว้อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับนี่ อยู่บริเวณใกล้ๆ กันมีเพื่อนนะครับ ก็มาตอนกลางคืน จะได้คลายเหงาได้บ้าง ครับ ผูกแต่ละที่นี้เราต้องรู้นะครับ แต่ละที่เราต้องวางแผนให้ดี เราต้องจัดการให้ดีนะครับนี่ ดูทองพรทิพย์ของเราครับนี่ ดูกินครับ ช้างอยู่กับธรรมชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ บอกบุฟเฟ่ต์เลยครับ อาหารบุฟเฟ่ต์เลย กินไม่เลือกนะครับ กินได้ทั้งวันทั้งคืน ดูเจ๊ตัวนี้ของเรา วันนี้ก็อิ่มเหมือนกันครับนี่ อิ่มแปร่ นี่นะครับ ถึงจะไกลแต่ว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับช้างที่เรา อาหารการกินของช้างนะครับ คุ้มค่ากับที่เราเดินทางไกลมานะครับ อาหารช้างสมบูรณ์ก็ภูมิใจนะครับ ดีใจที่เห็นเขามีอาหารการกินที่เหลือเฟือนะครับ นี่นะครับ ใจรักครับ ถึงจะไกลแค่ไหน เราก็ไขว่คว้าหามาได้ให้เขาได้นะครับนี่ มันอยู่ที่ใจรัก นี่นะครับ วิถีชีวิต อยู่ที่ใจสู้นะครับ ใจนักสู้ ถ้าอย่างนั้นช้างไม่ได้กินครับ อาหารแบบนี้หายากมากนะครับนี่อาหารการกินแบบนี้ มันดีต่อสุขภาพของเขานะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจไม่วุ่นวายด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมาวุ่นวายเขา เงียบสงบดี คนเขาก็หาปลาอยู่ในแม่น้ำมูลครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาวุ่นวายเขา สงบ สงบสงบเสงี่ยมครับอยู่บริเวณนี้ คอยดูนะครับถ้าได้กินเต็มที่แบบนี้นะครับ เขาจะเจริญเติบโตไวได้ จะเจริญเติบโตเร็วมากนะครับนี่ขนุนของเรา คอยดูว่าจะ ขนาดไหนนะครับ แป๊บเดียว น่าจะโตเร็วครับนี่ ดูอยู่ในป่านี้ โตนะครับ อยู่ในป่าไม่เหมือนอยู่บ้าน อยู่ในป่านี้ไม่ขี้อ้อนนะครับ ในป่า ไม่ขี้เล่น สัญชาตญาณบางทีเราต้องรู้นะครับ ว่าช้างอยู่กับป่าเป็นยังไง ช้างอยู่ที่บ้านเป็นยังไงนะครับนี่ เราก็ไม่ประมาทนะครับ กับช้างตัวผู้ช้างพลายนะครับนี่ เราตายใจไม่ได้ นี่นะครับ วิถีชีวิต คนกับช้างนะครับ ที่พึ่งพาและผูกพัน วิถีชีวิตที่จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ การเลี้ยงดูกับแบบธรรมชาตินะครับ ที่ปู่ย่าตาทวดเคยสั่งเคยสอนไว้ให้นะครับ นี่ช้างอยู่กับธรรมชาติมันดีอย่างไร ก็อย่างว่านะครับ แล้วแต่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวของเรานะครับ นี่ครอบครัวพลายศิริมงคล ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้นะครับ นี่ นี่นะครับ วิถีชีวิต ที่แท้จริงนะครับนี่ ที่หาได้ชมยากนะครับ กับวิถีชีวิตแบบนี้ อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาตินะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัว FC ทุกท่านนะครับ อย่าท้ออย่าถอยนะครับ ยามท้อก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับนี่ มีแรงผลักดันตัวเอง สู้ไปข้างหน้าครับ สักวันคงจะดีขึ้นครับ ตะวันพระดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับนี่ พรุ่งนี้ก็เช้าวันใหม่ก็จะขึ้นใหม่นะครับนี่ ขอให้สดใสทุกๆท่านนะครับ บุญกุศลก็หนุนนำ ครัว FC ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ